เวลาที่ไปเป็นวิทยากรหลักสูตรฝึกอบรมทักษะหัวหน้างานสำหรับบุคลากรที่เป็นเจ้าที่อาวุโสที่จะเตรียมปรับไปเป็นหัวหน้างานหรือว่าบุคลากรที่เป็นหัวหน้างานเป็น team leader อยู่แล้วเนี่ยนะฮะหัวข้อหนึ่งที่ผมมักจะชวนคุย ก่อนที่จะเริ่มลงรายละเอียดเรียนรู้เรื่องทักษะต่างๆก็คือ เหตุผลที่พนักงานฝีมือดี ลาออกจากองค์กรไปผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะและเรามักจะพบว่าคนเนี่ยมักจะตัดสินใจเข้ามาทำงานเพราะเลือกองค์กรแต่ว่ามักจะออกไปเพราะหลายๆเหตุผลที่ทนอยู่ไม่ไหวจริงๆหรือรับไม่ได้จริงๆนะครับโดยเฉพาะเหตุผลทางด้านหัวหน้านะครับซึ่ง ท่านจะได้ยินหรือว่าจะคุ้นกับคำในภาษาอังกฤษคำสั้นๆคำหนึ่งที่ ใช้ว่า people join organization but leave their boss นะครับประมาณนี้นะ มันแปลความเป็นภาษาไทยได้ว่า คนเข้ามาทำงานกับองค์กรนะนะแต่ว่าที่ออกไปจากองค์กรเนี่ยก็เพราะหัวหน้างานนั่นเองนะครับ คราวนี้ องค์กรทั้งหลายก็ควรจะต้องมาดู หรือแม้แต่หัวหน้างานทั้งหลายก็คงต้องมาสำรวจตัวเองสักนิดหนึ่งว่า มันมีเหตุผลอะไร มันมีลักษณะยังไงของคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย ที่ทำให้พนักงานฝีมือดีอยากลาออกไป สังเกตดูนะครับผมเน้นคำว่าพนักงานฝีมือดีเนี่ย หมายความว่าบางทีเนาะคนที่ยังอยู่ในองค์กรของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ฝีมือดีอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกของตลาดแรงงานนะครับถ้าจะเปลี่ยนงานออกไปเนี่ยก็อาจจะหางานทำลำบากนะครับดังนั้นคนที่จะเปลี่ยนงานหรือออกไปจากองค์กรของเราได้เนี่ยถ้าไม่ใช่คนที่คับข้องใจจริงๆนะครับหรือมีปัญหา จริงๆในขณะที่ตัวเองก็ ไม่สามารถทำงานได้ ผลออกมาตามที่องค์กรต้องการตามที่หัวหน้างานต้องการเนี่ยนะครับผมว่าจะเป็นกลุ่มพนักงานที่ฝีมือดีมากกว่าที่จะออกไปจากองค์กรซึ่งแปลว่าองค์กรก็จะสูญเสียคนทำงานที่มากฝีมือสูญเสียโอกาสที่จะได้ productivity หรือผลิตภาพจากการทำงานอันนั้นขึ้นมานะครับซึ่งผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ก็เลยอยากจะให้ท่าน ได้ทบทวนกันสักนิดหนึ่งว่ามันมีเหตุผลอะไรสำคัญสำคัญนะครับที่ทำให้พนักงานฝีมือดี ตัดสินใจลาออกจากองค์กรของเราไปกลายเป็นปัญหากลายเป็นข้อติดขัดในงานขององค์กรของเราไปนะครับ ผมว่าเรื่องแรกเนี่ย ที่มักจะเจอเลยก็คือหัวหน้างานบริหารงานแบบ จี้ติดยิบย่อยมากเกินไปคือบริหารงานแบบที่เขาเรียกว่า micro management น่ะ มันแสดงในทางหนึ่งถึงความไม่ไว้วางใจบุคลากรที่เป็นลูกน้องของตัวเองเนาะ เข้าใจว่าหัวหน้างานทุกคนเนี่ยต้องการงานที่ออกมาดี งานที่ออกมาเรียบร้อยนะครับ ออกมาสมบูรณ์แบบ แต่ลูกน้องของท่านมันไม่ใช่ทุกคนที่มันจะมีความสามารถในการทำเรื่องแบบนี้ เมื่อมันอาจจะไม่ถูกใจลูกน้องทุกคนเนี่ย ดังนั้นก็จะใช้วิธีการจี้เอาบี้เอาตามเอาจากลูกน้อง เพราะคิดว่าวิธีการแบบนี้มันจะทำให้ลูกน้องทำงานแล้วได้ออกมาอย่างที่ตัวเองต้องการ ซึ่ง ลืมไปข้อหนึ่งคือแรงกดดันเนี่ย มันมักจะทำให้คนเนี่ย ผลงานออกมาสวนทางกับความต้องการของท่านเสมอ คือถ้าท่านใส่แรงกดดันลงไปพอสมควรนะครับ ในลักษณะที่เป็นความท้าทายให้กับน้องพนักงานเนี่ย มันจะมีโอกาสที่ท่านจะได้ผลงานที่ดีๆออกมา เพราะความท้าทายมันให้คน มันทำให้คนเกิดความกระตือรือร้นน่ะ แต่ถ้าการบริหารงานแบบยิบย่อยเนี่ย มันกลายเป็นแรงกดดันนะ มันกลายเป็นความรู้สึกไม่ไว้วางใจ ที่พนักงานอาจจะเกิดขึ้นกับตัวหัวหน้างานได้นะครับ ดังนั้นเรามักจะพบว่า micro management เนี่ยเป็นเหตุผลใหญ่ๆเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พนักงานฝีมือดีลาออกไป เรื่องที่สองครับ บางทีหัวหน้างานก็ประชุมแบบไม่มีเป้าหมาย ไม่มีวัตถุประสงค์ นึกอยากจะคุยก็คุย แล้วเวลาคุยก็คุยเรื่องอื่นจิปาถะ คือจับประเด็นหาประเด็นไม่ได้เลยในการคุยกันนะครับ ซึ่งจริงๆผมว่ามันคงไม่มีหรอกเนาะ หัวหน้างานที่จะคุยแบบ มันไม่มีทิศทางไม่มีเป้าหมายอะ เพียงแต่ว่า ไอ้ทิศทางที่ต้องการจะคุยเนี่ย มัน มันไม่ช่วยให้เกิดข้อสรุปขึ้นมาจากการคุยกัน หรือไม่ได้ทำให้ เรารู้ว่า เอ๊ะ หลังจากประชุมเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปตามงานจากใคร ใครจะได้รับมอบหมายให้ไปทำอะไรต่อนะครับ พอไม่เห็นภาพชัดเจนเนี่ย พนักงานจะรู้สึกว่าประชุมไปก็ไร้บ่อยอะ ประชุมไปก็ไม่มี ผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นมากมาย สุดท้ายหัวหน้าก็จะเรียกคุย เรียกคุย เรียกคุย ในลักษณะแบบนั้นอยู่เสมอนะครับ งานการปัจจุบันหรืองานการที่อยู่ตรงหน้าของตัวเองก็มีทำ ไหนต้องมากังวลไหนต้องมารู้สึกว่าอาจจะต้อง ไปประชุมแบบที่มันไม่รู้ว่าประชุมไปเพื่ออะไรนะครับ มันก็กลายเป็นแรงกดดัน และทำให้พนักงานรู้สึกเบื่อหน่ายเนาะ แล้วก็ลาออกไป ท้ายที่สุดไอ้คนที่มันรับได้อะ คนที่อืมเข้าใจละ หัวหน้าเป็นแบบนี้ ไม่ซีเรียสอะไร ดีก็ฆ่าเวลาทิ้งไปวันๆ เพราะหัวหน้าเป็นคนเรียกประชุมเอง แล้วไม่ได้ประเด็นอะไร ไม่ได้ประโยชน์โทษผลอะไรมากนักจากการประชุม ก็หัวหน้าก็รับผิดชอบไปอะไรแบบเนี้ย มันกลายเป็นเรา เราอาจจะยังเหลือคนที่ไม่น่ารักอะ และคนกลุ่มเนี้ย น้องๆกลุ่มนี้ของท่านก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีที่ไปนั่นเองนะครับระมัดระวังให้ดี อันที่สามผมว่าหากท่านให้พนักงานทำงานหนักเกินไป คือมีงานก็โยนให้มีงานก็โยนให้ ในขณะที่บางคนที่เป็นลูกน้องที่ อาจจะไม่ค่อยกระตือรือร้นไม่ค่อยสนใจกับงานมากนัก ท่านก็ไม่ค่อยไปจี้หรือไปตามกับเขา เข้าใจเลยว่าธรรมดาเนี่ย คนที่เป็นหัวหน้างานก็อยากจะมอบหมายงานหรือจะฝากงานลูกน้องบางคนที่ พอมอบหมายไปแล้วมันมันได้งานอย่างที่ต้องการเนี่ย แต่สังเกตไหมครับว่า พอมันเกิดแบบนี้ขึ้นบ่อยครั้ง มันทำให้พนักงานเนี่ยรู้สึกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวงานมันก็ลงมาที่เราเดี๋ยวงานก็ลงมาที่เรา กลายเป็นความเบื่อหน่ายกลายเป็นความรู้สึกว่าหัวหน้าไม่แฟร์หัวหน้าไม่ยุติธรรม คือ หัวหน้าก็ รู้สึกว่า ใช้งานลูกน้องคนนี้แล้วมันก็โอเคมันก็ทำงานได้ก็ใช้อยู่แต่คนเดียว กลายเป็นน้องพนักงานคนนี้ฝีมือดีคนนี้ ถูกหมั่นไส้จากเพื่อนร่วมงานไปเราพบปัญหาแบบนี้อยู่บ่อยครั้งในองค์กร มันอาศัยภาวะผู้นำอ่ะมันอาศัยการผลักดันมันอาศัยการ ไป take action หรือเข้าไปจัดการอะไรบางอย่างกับน้องพนักงานบางคนที่ มันมีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักอ่ะ แล้วเกลี่ยงานกระจายงานให้มัน balance กัน นะครับมันจะช่วยได้เยอะมากแต่มันก็ต้องอาศัยความเด็ดขาดการเข้าไปจัดการของผู้บังคับบัญชาจริงๆนั่นเองนะฮะ อันถัดไปเนี่ย คือหัวหน้ารู้ลูกน้องไม่รู้จริงๆไม่ได้หมายถึงว่าหัวหน้าจะต้องรายงานให้ลูกน้องทราบนะ แต่ผมคิดว่า ถ้าหัวหน้ารับเรื่องไหน รับสารไหนจากผู้บริหารระดับสูงลงมา จากหัวหน้าของตัวเองลงมา มันควรจะต้องมีการบอกให้น้องได้ทราบว่าเออเดี๋ยวเราตกลงเราจะยังไงต่อหรือสิ่งที่เจ้านายสิ่งที่ผู้บังคับบัญชาสื่อสารออกมาเนี่ยมันเป็นประมาณไหน เคยมีคำคำหนึ่งที่ผมมักจะคุยอยู่เสมอก็คือ หัวหน้างานเนี่ย ไม่ใช่ จะสื่อสารแบบโทรโข่ง หมายความว่าเวลาพูด อะไรออกไปเนี่ยมันก็เป็นถ้อยความเดียวแป๊บจาก ที่ได้ฟังจากผู้บริหารระดับสูงมาเลยมันก็ไม่ควรเนาะ แต่ว่าหัวหน้างานจะต้อง ใส่คำอธิบาย ให้คำแนะนำหรือแม้แต่การเตรียมตอบข้อซักถามอะไรบางอย่างเวลาที่ต้องไปถ่ายทอดหรือเวลาที่ต้องไปคุยเรื่องราวกับน้องๆที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของตัวเองนะครับ เรื่องที่ห้าเรื่องถัดมา ที่ทำให้พนักงานฝีมือดีอยากจะลาออกไปก็เพราะว่า หัวหน้า ไม่ให้ความสำคัญกับลูกน้อง คือหัวหน้าก็ทำงานเอาหน้าตัวเอง หัวหน้าก็ตีชิงเอาผลงานของลูกน้องไปเป็นของตัวเอง เวลาจะไปคุยอะไรกับใคร ก็ ไปคุยแต่ให้เห็นว่าตัวเองเป็นคนทำทั้งๆที่ลูกน้องเป็นคนทำนะครับ อันนี้เรียกว่าข้ามหัวข้ามหน้าข้ามตาซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยอะสำหรับคนที่เป็นหัวหน้างาน การไม่เห็นความสำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ คือการมองว่าลูกน้องเนี่ย อาจจะมีความสามารถมีความรู้จำกัดเท่านี้ ก็ไม่สนใจที่จะพัฒนาความสามารถของน้องๆเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาทำงานผิดพลาดขึ้นมาก็ด่าก็โขกสับแบบเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันไม่ควรจะต้อง ต้องจัดการนะฮะ อันนี้ต่อเนื่องจาก เรื่องที่จะคุยต่อไปก็คือ ไม่พัฒนาทักษะความสามารถให้เขา คือบางทีคิดหัวหน้าก็แอบคิดว่า คือโตๆกันแล้วอ่ะมันต้องไปพัฒนาตัวเองไหมอ่ะ มันต้องไปดูแลจัดการตัวเองไหมอ่ะคือผมว่าบางทีน้องมันก็ไม่โตอย่างที่เราคิดนะนะ ดังนั้นแล้วเนี่ย องค์กรทั้งหลายเนี่ยก็เลยจะหาวิธีการที่จะให้หัวหน้า มุ่งพัฒนาพนักงานเป็นรายบุคคล โดยการทำ ไอ ดี พี หรือโดยการทำอะไรก็ตามแต่ แต่สังเกตไหมครับ หัวหน้าก็จะงานเยอะมากเกินกว่าที่จะไปทำเรื่องแบบนี้ มันส่งผลให้พนักงานยิ่งรู้สึกว่าเอออยู่ไปเหมือนยิ่งโง่อะ อยู่ไปเพราะว่าผู้บังคับบัญชาไม่ได้สนใจที่จะพัฒนาไม่ว่าจะโดยวิธีการใดๆก็ตามนะครับ ท้ายที่สุดแล้วมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยมันไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับ เรื่องถัดมาผมคิดว่าเป็นเรื่องที่คงต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่า พนักงานรู้สึกว่างานน่ะมันไม่สนุก งานมันอาจจะ มันอาจจะท้าทายความสามารถใช่ แต่งานมันไม่สนุกเพราะว่ามันอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศหรือวัฒนธรรมองค์กรที่มันไม่เอื้อจริงๆเช่น อยากจะสร้างผลงานอยากจะโชว์ฝีมืออยากจะทำอะไรใหม่ๆแต่หัวหน้าเนี่ยเป็นคนที่ระเบียบกฎเกณฑ์เยอะมาก ไม่ค่อยอยากจะปรับปรุงอยากจะพัฒนาอะไร อยู่ในโหมดแบบทำงานไปวันๆแบบเนี้ย คนที่มากฝีมือก็อยากจะออกไปจากองค์กร นั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างบางเรื่องเนาะที่เป็นเหตุผลสำคัญสำคัญที่ทำให้พนักงานฝีมือดีอยากจะลาออกจากองค์กรจากมุมจากประสบการณ์ที่อยากจะแชร์ให้ฟังนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านก็จะได้แง่คิดอะไรบางอย่าง ท่านคงต้องไปดูแหละว่าถ้าท่านต้องการให้พนักงานฝีมือดีทำงานกับท่านต่อไปก็อย่าหาทำเรื่องแบบที่ว่าไปนี่ครับ